หนูทำ me time เองเลยค่ะ ช่วยจับหนูก็ดูตัวเองในกระจกเอ้ยในมือถือได้ด้วยค่ะ โอ้โหคอตั้งโดเลยค่ะ ดูตัวเองกำลังคลานไปหาตัวเองเหรอคะ โอ้โห ยิ้มหวานให้ตัวเองเหรอคะ เก่งค่ะ baby นาตาชา โอ้โห เก่งมากๆ เหนื่อยเมื่อไหร่หนูบอก daddy นะ หนูต้องเสียงอ้าอ้าอ้าอย่างนี้นะเดี๋ยวจะได้หยุดนะ โอ้โห ยังเก่งอยู่ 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 ยังเก่ง ยังไหว ยังแข็งแรง โอ้ยยังเช้าอยู่หนูยังมีแรงเยอะค่ะ daddy โอ้โหหนูทำได้เป็นนาทีเลยนะคะ แต่พอดีไหม พักก่อนไหมลูกพักก่อนไหมคะ หรืออยากจะโชว์ตัวเองต่อ ยิ้มให้ตัวเองเหรอคะ หมดแรงยัง หมดแรงยัง แต่พอเถอะพอเถอะพักเถอะนะพักเถอะนะโอ้ยดูสนุกจังเลยเอายังไงดีอะ